It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take.
นภัส หนูอยากพาหมาไปฉีดวัคซีน
ไปสิธนากรเดี๋ยวนี้ไม่แพงนะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกศรีมณีเด้งเนาะค่ะพวกเขากับมาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นมื้อนี้ก็สิมาออกค่ายให้บริการชุมชนพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะผู้ใดมีหมามีแมวเนาะก็อย่าลืมเอามาฉีดวัคซีนแล้วก็ทายขี้กระตือกเนาะ คันผู้ใดมีงัวมีควายนะจ้าก็อย่าฝ่าเอางัวเอาควายนี่ออกไปกินหญ้าแตะเช้าเนาะเพราะเฮาสิไปดูแลสัตว์ให้ในเวลาเช้าๆนี่สิเป็นสัตว์ใหญ่เนาะค่ะตอนสวยๆจักหน้อยนึงก็สิเป็นสัตว์เล็ก อย่าลืมเอาบัตรประจำตัวประชาชนมานำเด้อค่ะ ผู้ใดที่คิดว่าหมาเจ้าของบ่สำบายก็เอามาให้คุณหมอเบิ่งก็ได้จ้า พอกันเนาะค่ะ
นี่ไงคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้ามาฉีดยาหมาฟรีพรุ่งนี้ไปกันไหม
ไปสิ
The air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because
หมอครับ ผมพาหมามาฉีดวัคซีน
เอาบัตรประชาชนมาไหมคะ ขอบคุณค่ะ คุณธนากรนะคะ
ครับ
จะพาหมาไปชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ ทางนี้ค่ะ
Know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me your
น้องเขาหนัก 11 กิโลกรัมนะคะ
หมาหนัก11 กิโลครับ
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาเรียกค่ะ นี่ค่ะบัตรประชาชน
ขอบคุณครับ
คุณธนากรเจ้าของชะม้อยค่ะ
โอ๊ยแค่นี้ก็ลืมชื่อหมา
อืม
เชิญทางนี้เลยค่ะ อันลูกลายะเฝ้าอันซีให้แม่ก็ไหนบอแม่สิเฝ้าไปขายส่งได้อยู่ในตลาดไหมลูก
ไม่ได้อะค่ะแม่ มันคุณพ่อธนากรเข้ามาก่อนนะคะแม่
อุ้ยแม่เฝ้าแม่
แม่เชิญนั่งรอตรงนั้นก่อนเลยนะคะ
อุ้ยแม่ยังเฝ้าอยู่
โอ้แม่นั่งรอก่อนค่ะแม่
อุ้ยจักยังบุตากะซ่า มานี่ลูกนั่งลง
Down, can't nothing bring me down.
สวัสดีค่ะชมอยนะคะ วันนี้น้องมีสุขภาพดีเนาะแข็งแรงไหมคะอยู่บ้านร่าเริงแจ่มใสดีไหม
Can't nothing bring me down.
ไม่มีไข้นะคะ
Can't nothing bring me down. I said,
เหงือกก็สีชมพูดีเนาะ CRT น้อยกว่า2โอเค
clap along if Happiness is to you. Because I'm happy. Clap along.
หัวใจแล้วก็หายใจปกตินะคะ
What you want to do. Because I'm happy. Clap along if you feel like
โอเค ไม่มีแห้งน้ำเนาะไม่มี dehydration ขอเลบี1โดส แล้วก็ไอเวอร์เม็ก11กิโลค่ะ
ค่ะ ขอเลบี1โดสแล้วก็ไอเวอร์เมกสำหรับหมา11 กิโลกรัมค่ะ
จ้า
ชม้อย เรื่องมัน
นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฉีดวัคซีนแล้วก็ถ่ายพยาธิให้แล้วนะคะ ก็งดอาบน้ำ7วันนะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการแพ้ ก็ให้รีบพากลับมาที่นี่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what.